สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกทุกท่านในค่ำคืนนี้นะครับ ค่ำคืนนี้หมอโต๊ดจะมาทำคลิปพลังงาน random ในหัวข้อไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ ไพ่นี้เป็นพลังงานของไพ่โดยรวม คงไม่ตรงกับทุกท่านดูเป็นแนวทางดูเป็น guideline จะดีที่สุดนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงานและความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณหมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับก็ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานในสิ่งที่คุณอยากรู้นะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณไพ่เล่าเรื่องความรู้สึกของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณเขารู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้นะครับขอเช็คพลังงานในตัวตนมีพลังงานไพ่แปดดาวความอึดอัดความไม่สบายใจเหมือนปัญหากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่ได้เคลียร์ใจเป็นฝ่ายเราที่ยังไม่ได้พูดคุยกันมันเหมือนยังมีเรื่องราวค้างคาในความรู้สึกของเราอยู่มันเหมือนกับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเราที่ผูกมัดเป็นฝ่ายเราที่ผูกพันเป็นฝ่ายเราที่มอบใจให้เขาแต่สิ่งที่เราได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดกับสิ่งที่เขาทำไว้กับเรานะครับเป็นเป็นพลังงานไพ่ใน Page of Wands Page of Wands คือพลังงานไพ่การเริ่มต้นสิ่งดีๆเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเริ่มต้นโอกาสใหม่ๆทุกสิ่งทุกอย่างสามารถเริ่มต้นได้ใหม่ที่ในความรู้สึกของเราการเปิดโอกาสหรือการที่เรากลับมามองในตัวตนของเราในความรู้สึกของเรากับสิ่งที่เขาไม่แคร์เราในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเศร้าเป็นฝ่ายเขาที่กำลังอยากกลับมาขอโอกาสแห่งการเริ่มต้นกับคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Moon ความคิดถึงความโหยหามีพลังงานไพ่การที่ต่างฝ่ายต่างยังคิดถึงกันอยู่เพราะยังมีความรู้สึกที่ยังผูกพันความรู้สึกที่ยังผูกมัดเป็นไพ่แห่งการที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังฝากความคิดถึงมากับสายลมให้ช่วยพัดพาความรู้สึกเดียวกันกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาฝากเดือนและดาวฝากคำขอโทษมาหาคุณนะครับเป็นพลังงานไพ่ใน เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงการบล็อกกันไปหรือการบล็อกการติดต่อการสื่อสารคนที่รักกันคนที่แคร์กันเขาพร้อมที่จะปกป้องกับคนที่รักกับคนที่แคร์เป็นพลังงานการที่ในวันนั้นเราอาจเป็นฝ่ายที่เคยไว้ใจกับเขาแต่ในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่อาจจะเป็นฝ่ายเราที่ไม่เชื่อมั่นเราไม่ได้เชื่อใจกับคำพูดกับการกระทำกับสิ่งที่เขา พูดกับเราในวันนี้เป็นฝ่ายเราที่อาจเป็นฝ่ายเราที่กลับมาอยู่ในมุมเดิมกลับมาอยู่ในที่เดิมกลับมาอยู่ในแบบเดิมๆของเราในวันที่หมดรักในวันที่หมดใจเราบังคับใจใครไม่ได้ในวันที่เขาตื่นรู้ในในวันที่เขากลับมาเห็นในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างว่าใครคือคนที่ทุ่มเทว่าใครคือคนที่รักว่าใครคือคนที่แคร์เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังเสียใจและเสียดายที่สุดอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ The Hierophant นะครับเป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานหรือมีพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครไปอธิษฐานขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ในคำอธิษฐานด้วยแรงรักด้วยแรงอธิษฐานนำเราให้ได้มาพบเจอกันเป็นพลังงานไพ่ความรู้สึกใหม่หรือการที่การที่เรามีสติในวันที่เรากำลังตื่นรู้หรือในวันที่เราคิดได้ในวันที่เราคิดว่ากับความรู้สึกที่เรามอบใจให้ใครสักคนหนึ่งเราอยากได้รักกับคนที่ชัดเจนคนที่แคร์ใจคนที่ห่วงใยคนที่ผูกพันในหัวใจในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดได้ในวันเวลาที่สายคิดได้ในวันเวลาที่ห่างไกลกันนะครับเป็นพลังงานไพ่ ห้า ห้าถ้วยความเสียใจความผิดหวังหวัง ถ้วยที่มันลงไปแล้วความรู้สึกที่มันพังไปแล้วมันก็คงหวนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์ไม่ได้หรือการที่มีคนคนหนึ่งที่กำลังเสียใจกำลังเสียดายสิ่งที่คุณเคยมอบให้กับความรู้สึกของเขาในวันนั้นเขาอยากเห็นใจของคุณเขาอยากกลับมาผูกพันและความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ The World The World คือการเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดทุกคนมีประสบการณ์ทุกคนมีการเริ่มต้นทุกคนมีการเรียนรู้การเรียนรู้ในเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เรียนรู้นิสัยใจคอของเขามาหมดแล้วคุณรู้ถึงพฤติกรรมคุณรู้ถึงการกระทำคุณรู้ถึงความคิดคุณรู้ถึงจิต ใต้สำนึกหรือจิตแห่งความรู้สึกของเขาในวันนั้นหรือการที่มีคนที่ move on เป็นวงกลมไปกับกับคุณไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งในตอนนี้พลังงานมันยังมีพลังงานไพ่การวนเวียนยังต้องมาพบมาเจอกันอยู่การกะการกลับเข้ามาแล้วการปรับความเข้าใจการเคลียร์ใจการชัดเจนอยากเริ่มต้นกันอีกจะเป็นการที่ต้อง ต้องแสดงถึงความรู้สึกต้องแสดงถึงการกระทำคำพูดตรงกับความรู้สึกการกระทำตรงกับคำพูดคำมั่นคำสัญญานะครับเป็นพลังงานไพ่ในเพจเอาไปเคลื่อนคนที่อายุน้อยกว่ากันคนที่อายุแตกต่างกว่ากันเป็นไพ่ของการที่มีคนที่กำลังเสียดายโอกาสดีๆสิ่งดีๆคุณค่าในหัวใจที่ในวันนั้นเป็นฝ่ายเขาที่ไม่เคยเห็นค่าในสิ่งเล็กๆที่คุณเคยมอบให้เขาแต่ในวันนี้เขากลับมาเห็นในทุกสิ่งทุกๆอย่างในสิ่งที่คุณเคยมอบให้เขาหันไปทางไหนไม่มีเรื่องราวคุณอีกแล้วหันไปทางไหนพบแต่ความรู้สึกที่คุณเคยทิ้งไว้กะเสียงหัวเราะเสียงรอยยิ้มเสียงของคุณยังก้องอยู่ในความคิดของเขานะครับเป็นพลังงานไพ่ในจัดเมนผลวิบากกรรมกรรมก็คือการกระทำพฤติกรรมและการกระทำกรรมสัมพันธ์ร่วมกันมาถึงต้องมาพบมาเจอมาพัดภาคมาผิดหวังมาทุกข์มาเศร้ามาสุขมาเสียใจกันนะในตอนนี้มีพลังงานไพ่จัดเมนเนี่ยใครทำอะไรไว้ได้รับผลแห่งการกระทำแบบนั้นนะเป็นไพ่แห่งการที่คุณกับเขายังมีจัดเมนคือการที่ยังมีผลวิบากกรรมร่วมกันที่ยังต้องมาพบเจอกันนะครับเป็นพลังงานไพ่สามดาบความผิดหวังความเศร้าความเสียใจสำหรับบางท่านอาจมีการที่ตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่ความเจ็บปวดความเสียใจเราไม่อยากเสียใจอีกแล้วกับการกระทำหรือคำพูดที่ไม่ได้ชัดเจนนะในตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังเสียใจ กับการกระทำที่ผ่านมาความเจ็บปวดส่งถึงผลถึงความรู้สึกของเขาในตอนนี้เขาอยากกลับมาขอโทษผลแห่งการกระทำและคำพูดคำจาแห่งการกระทำที่ทำไว้ไม่ดีกับคุณเป็นพลังงานไพ่ดีแห่งแมนความทุกข์ความเศร้าความเสียใจการติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆความคิดเดิมๆมีคนที่เอาคุณออกจากความคิดของเขาไม่ได้เอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้มันยังมีเรื่องราวค้างคาใจในความรู้สึกของเขาที่เขายังไม่ได้ทำให้กับคุณที่เขายังไม่ได้ทำในคำที่เขาเคยสัญญาให้กับคุณนะมีคนที่อยากกลับมาแก้ไขหรือเป็นพลังงานการที่มันเหมือนไปต่อไม่ได้มันเหมือนกับไม่ถึงเราอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังรอคอยใครคนหนึ่งที่กลับเข้ามาแก้ไขกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดทุกสิ่งทุกอย่างแก้ไขได้ในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันอดีตที่ผ่านไปมันเป็นบททดสอบเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารู้ว่าเราจะไม่ซ้ำรอยเดิมจะไม่ซ้ำกับความรู้สึกเดิมๆสิ่งเก่าๆสิ่งเดิมๆที่เราหลุดพ้นหรือการตื่นรู้แห่งจิตวิญญาณในตัวของเราเองจัดเมนต์คือการที่เราหลุดพ้นออกจากผลการกระทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาของเราหรือการที่เรายังมีพลังงานไพ่ความรู้สึกที่ใจที่ผูกมัดจิตที่ผูกพันยังตัดกันไม่ขาดมีไพ่ของการวนกลับการหวนคืนความการอธิษฐานหรือการที่มีคนที่อธิษฐานให้คุณเปิดโอกาสให้คุณให้อภัยกับสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดพลั้งผิดไปในอดีตที่ผ่านมานะครับขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณนะครับ มีพลังงานไพ่สิบถ้วยนะสิบถ้วยคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องอนาคตวางแบบแผนวางเป้าหมายสำหรับบางท่านอาจมีลูกด้วยกันแล้วสำหรับบางท่านอาจมีการที่ได้วาดหวังถึงอนาคตที่จะเป็นครอบเป็นครัวการที่เรามีทุกสิ่งทุกๆอย่างร่วมกันไม่ว่าจะเป็นเงินเก็บเงินก้อนทรัพย์สินการวางแบบแผนและการวางเป้าหมายด้วยการมีพลังงานไพ่เจ็ดดาบการกระทำกะคำพูดโกหกคำพูดไม่จริงการทำร้ายหลังคนที่ปิดบังคนที่ซ่อนเร้นกำลังเจ็บปวดหรือเป็นฝ่ายเขาที่หวาดระแวงในคำพูดในการกระทำของเขาได้รับบทเรียนในการที่จะไม่มีคนที่เชื่อมั่นจะไม่มีคนที่เชื่อใจในคำพูดของเขานะเจ็ดดาบนี่คือการที่คนคนหนึ่งกลับมาแล้วอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่กำลังแอบสืบส่องแอบมองคุณอยู่ห่างๆว่าจะกลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์ยังไงนะอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกผิดในการกระทำที่ผ่านมาเป็นฝ่ายเขาที่ยอมรับผิดในการกระทำทุกๆอย่างที่เขาทำไว้กับคุณเป็นไพ่ของความใจโลเลการโลเลการลังเลใจหนึ่งก็รักใจหนึ่งก็ผูกพันใจหนึ่งก็อยากตัดเขาอยากตัดคุณออกจากความรู้สึกของเขาแต่มันทำไม่ได้เพราะกับสิ่งที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ใจตัวเองในวันเวลาที่สายห่างไกลกันทำให้คนคนหนึ่งรู้ใจตัวเองยิ่งพยายามตัดเพราะกับสิ่งที่ผ่านมาคงทำผิดกับคุณไว้เยอะทำผิดกับคุณไว้มากยิ่งเป็นฝ่ายเขาจะยิ่งเจ็บปวดยิ่งเสียใจ ยิ่งร้อนรนเป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดกันไม่ขาดมันเหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหวนกลับสายน้ำที่ไม่มีวันตัดขาดกันได้ความรู้สึกก็เช่นกันระหว่างคุณกับเขายังมีความรู้สึกที่ต่างฝ่ายต่างคิดถึงต่างฝ่ายต่างโหยหาซึ่งกันและกันในวันที่หลับตาลงเขากำลังคิดถึงคุณในวันนั้นคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงเขาอยู่นะครับเป็นพลังงานไพ่ Knight of Wands ความห่างไกลการห่างกันโดยระยะทางคนที่ต่างกันโดยระยะทางการเดินหน้าก่อนการ take action ก่อนการขอโทษก่อนคนคนหนึ่งอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เดินหน้าทักทายติดต่อกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากบอกคุณว่าเขาเสียใจเขาขอโทษกับสิ่งที่เขาทำผิดกับคุณในวันนั้นที่เขาไม่ได้ชัดเจนในวันนั้นที่เขาหลงไปในชั่ววูบอารมณ์และความรู้สึกคนที่หลงไปคนที่หลงไปพลังงานของไพ่ในความรู้สึกของเขาในวันที่เขากลับมามีสติในวันที่เขากลับมาเห็นในจิตวิญญาณและในจิตลึกๆของเขาเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่คิดถึงคุณมากแคร์คุณมากห่วงใยคุณมากนะมีพลังงานไพ่ Knight of Cups กัลยาณมิตรคนที่กลับมาขอโอกาสการง้อขอคืนดีขอโอกาสให้กับเขาได้กลับเข้ามาทำเพื่อคุณบ้างนะในสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะไม่เคยทำอะไรให้กับคุณแต่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กลับมาเอาใจใส่คุณคอย take care คุณคอยเอาใจใส่และดูแลกับหัวใจที่คุณมอบให้เขานะคนที่รักกันเขาแคร์กับความคิดของคนที่เขารักเข้าใจในความคิดเข้าใจในความรู้สึกเข้าใจในหัวใจของคนคนหนึ่งการดูแลความรักคือการให้ความรักคือการผูกพันในวันที่เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ในวันที่เขาหมดรักไปในวันที่เขาหมดใจไปเพิ่งรู้ใจตัวเองว่ารักคุณมากแค่ไหนในความรู้สึกของเขาในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่สี่ไม้เท้าอยากลงรักการปักฐานการสร้างอนาคตการที่พูดคุยถึงเรื่องอนาคตการร่วมเดินในเส้นทางเดินเดียวกันนะครับเป็นพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยความฝันความหวังมีความฝันมากมายมีความหวังมากมายในสิ่งที่คุณกับเขาเคยพูดคุยถึงเรื่องความฝันและความหวังร่วมกันหรือมีคนที่กำลังฝันคุณถึงคุณอยู่คิดถึงคุณมากอยากมีคุณเป็นคนที่อยู่ในความฝันและความฝันนี้เป็นจริงขึ้นมาโดยการที่เขากลับเข้ามาสร้างในความรักความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราการหย่าร้างคนที่มีโก้คนที่ฟอร์มเยอะคนที่ฟอร์มมากคนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะเป็นฝ่ายที่เสียใจในวันที่เขาเห็นในการที่เขาชนะกับคนที่รักกับคนที่แคร์กับคนที่ห่วงใยกับคนที่ผูกพันเป็นฝ่ายเขาที่เสียใจมากอยู่ในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่ สาม สามไม้เท้านะครับ การรอคอยการเฝ้ารอวันข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเป็นเช่นไร แต่เขารู้ว่าในวันเนี้ยในความรู้สึกในตอนเนี้ยเขาอยากทักทายเขาอยากแก้ไขเขาอยากปรับเปลี่ยนกับคุณการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์มีพลังงานไพ่แปดไม้เท้าการติดต่อการสื่อสารการพูดการคุยเขาอยากกลับมาเป็นคู่คนที่สัญญาคนที่ผูกมัดเป็นไพ่ของ Judgment เนี่ยคือการที่คุณกับเขายังมีสัญญาหรือมีข้อตกลงยังต้องมาพบมาเจอกันอยู่นะมันเหมือนความรู้สึกที่คุณกับเขาได้กลับมามีความรู้สึกที่เหมือนเดิมความรู้สึกที่ผูกพันแห่งจิตวิญญาณร่วมกันนะครับเป็นพลังงานการที่เป็นเหมือนโชคชะตาพรหมลิขิตนำพาแห่งรักให้เราได้มาพบเจอการสิบเหรียญเป็นพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนของคนที่กลับมาในความรักในความสัมพันธ์ความรักยังไม่ได้สิ้นสุดในวันที่รักกันความรักแค่การเริ่มต้นที่อยู่ร่วมกันที่พัฒนาในความรักในความสัมพันธ์การดูแลการห่วงใยกันในทุกห้วงเวลาการอยู่ร่วมกันการเกื้อหนุนการเกื้อกูลการผูกพันและความผูกมัดนะครับเป็นพลังงานไพ่ The Strength ชาวสิงห์ลัคนาสิงห์นะเป็นพลังงานไพ่ความเข้มแข็งหรือกับสิ่งที่ผ่านมาคุณอาจจะเป็นฝ่ายที่เข้มแข็งแล้วคุณอาจจะไม่สตรองแล้วเหมือนอดีตที่ผ่านมาตอนนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่อ่านใจคุณไม่ออกอ่านความรู้สึกของคุณไม่ออกว่าคุณยังรักคุณยังแคร์กับเขาอยู่หรือเปล่าแต่ตอนนี้คุณอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังถามหัวใจของตัวของเราเองว่าเรายังพร้อมให้โอกาสกับคนที่เคยทำผิดพลาดพลั้งไปในอดีตที่ผ่านมาแก้ไขผลแห่งการกระทำในวันที่เป็นปัจจุบันที่เราได้กลับมาพบเจอกันอยู่หรือเปล่านะครับขอดูพลังงานไพ่ใน ข้อความของเขาที่เขาอยากสื่อสารมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ขอดูพลังงานไพ่ข้อความนะครับ มีไพ่ของ The Magician เป็นพลังงานไพ่การที่เขารู้ใจตัวเองในวันที่ไม่มีคุณอีกแล้วในวันที่เขาเหลือความตัวของเขาเองเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่กำลังคิดถึงเป็นคุณแรกคุณเป็นคนแรกคิดถึงวันที่ใจผูกพันคิดถึงวันที่ใจผูกมัดคิดถึงคนที่แคร์ในหัวใจนะมีพลังงานไพ่เจ็ดไม้เท้าการปิดกั้นการมีกำแพงหรือการแข่งขันหรือความทุ่มเทการดูแลหรือเขากำลังกลับมาเพื่อพิสูจน์หรือกำลังกำลังแก้ไขกับปัญหากับสิ่งที่เขาก่อปัญหาเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะครับเป็นพลังงานไพ่เดอะชีดอดกรกฎลัคนากรกฎต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลต่างภาษาต่างวัฒนธรรมการเดินทางการกลับมาการหวนกลับทุกสิ่งทุกอย่างคือการที่การทุ่มเทและการกระทำของคนคนหนึ่งที่อยากกลับมาแล้วทำเพื่อคุณบ้างในตอนนี้นะมีพลังงานไพ่เก้าถ้วยคุณคือถ้วยแห่งความเติมเต็มคุณคือถ้วยแห่งความรู้สึกคุณคือคนที่แคร์ใจคุณคือคนที่ห่วงใย คุณคือคนที่เอาใจใส่ตอนนี้เขาอาจจะเป็นฝ่ายที่ขาดคุณไม่ได้ เป็นพลังงานไพ่การที่รู้ใจตัวเองในวันที่ไม่เหลือกัน ในวันที่ขาดกันไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่ห้าถ้วยความรู้สึกที่เสียใจ ความรู้สึกที่เจ็บปวด ในวันนั้นเขาไม่น่าที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจกับเขา ในตอนนี้เหมือนเขากำลังที่จะสำนึกผิดและรู้รู้ในสิ่งที่ผิด รู้ว่าเขาทำผิดกับคุณในทุกๆอย่างในทุกๆเรื่องกับสิ่งที่ผ่านมา The Emperor ชาวเมษธาตุไฟคุณคือคนที่เขาอยากอยู่ด้วย เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณ เขาอยากกลับมาดูแล คนที่มีฟอร์มเยอะ คนที่มีอีโก้กำลังลดอีโก้กลับมาในความรัก ในความสัมพันธ์ มีพลังงานไพ่ Page of Pentacles มีพลังงานไพ่ห้าเหรียญ ห้าเหรียญในวันเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่กำลังจมอยู่กับกองทุกข์จมอยู่กับความเสียใจ ในวันที่เขากลับมาเห็นในทุกๆสิ่งว่าใครคือคนที่รัก ว่าใครคือคนที่แคร์ ว่าใครคือคนที่ห่วงใยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จ เส้นทางเดินแห่งชัยชนะ เขาอยากมีคุณในทุกๆเรื่องราว เขาอยากมีคุณในทุกเส้นทางเดิน เขาอยากเจอคุณในทุกการกระทำ เขาอยากมีความสำเร็จร่วมกับคุณในวันที่คุณสำเร็จ เขาอยากมีเขาเป็นคนที่อยู่เคียงข้าง คนที่อยู่เคียงคู่กับคุณมีเป้าหมายเดียวกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Temperance สายใยแห่งความรัก สายใยแห่งความผูกพัน ใจที่ผูกพัน จิตที่ผูกมัด ความรู้สึกเดียวกันอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากจะกลับมาปรับเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงการกระทำการแก้ไขในสิ่งที่เคยผิดไป ในความรู้สึกของเรามีอารมณ์มากมายในความรู้สึก แต่ในความรู้สึกของเขาในตอนนี้ มีแต่เรื่องคุณที่จะกลับเข้ามาแก้ไขปัญหาในสิ่งที่เขาทำผิดไปนะครับ เป็นพลังงานไพ่แปร มีสี่ สี่เหรียญคือการหวงแหน มาหวงแหนในวันเวลาที่เป็นฝ่ายที่ทำให้เราเสียใจ ในวันนี้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่แอบหึง เป็นฝ่ายเขาที่แอบหวง เป็นฝ่ายเขาที่แคร์คุณมากนะ มีพลังงานไพ่หกเหรียญการเป็นผู้ให้ และเป็นผู้ไม่ได้รับพอๆกัน The Lover ชาวเมถุน ลัคนาเมถุน การพบเจอ การมองตา การรู้ใจ อยากพูดคำว่าเขารักคุณ เขาแคร์คุณ ก่อนที่ทุกอย่าง ก่อนที่วันเวลาจะเนิ่นนานความรู้สึกมันช่างเลือนลางออกไปทุกๆที เขาอยากจะกลับมามีความรู้สึกเดียวกับคุณนะครับ เป็นพลังงานไพ่ใน The High Priestess ความลับการปกปิดการซ่อนเร้น การตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นรอง หรือในวันนี้เป็นฝ่ายเขาที่เหมือนหงุดหงิดทุกครั้งที่คิดถึงคุณ เหมือนว้าวุ่นทุกครั้งเมื่อวันที่เขารู้สึกผิดในตัวของเขาเองนะ มีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยคือความหวังที่เขาจะกลับเข้ามาเนี่ย เขาอยากกลับมาร่วมความฝันและความหวังที่คุณกับเขามีความฝันและความหวังร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนะ ในเส้นทางเดินเดียวกันในอารมณ์เดียวกันในความรู้สึกเดียวกัน การวางแบบแผนร่วมกันนะครับ เป็นพลังงานไพ่สามถ้วย มีพลังงานไพ่การที่ตกอยู่ในสถานการณ์ ความรักที่เป็นความรักที่ไม่ได้ชัดเจน หรือเขาไปพบเจอกับคนที่ไม่ได้แคร์หวังผลประโยชน์ ไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณ คุณแคร์ความคิด คุณแคร์ความรู้สึก คุณเอาใจใส่ คุณดูแล ในวันนี้เหมือนเหมือนกับการที่เขามีเป้าหมายเดียว ก็คือความรู้สึกที่ได้กลับมาเป็นคู่กับคุณนะครับ ความเบื่อความไม่ได้ดั่งใจ มันไม่มีอะไรที่ได้ดั่งใจกับเราเสมอไป หรือเป็นฝ่ายเขาที่รู้สึกถึงความไม่ได้ดั่งใจกับตัวของเขาเอง ว่าทำไมวันนั้นเขาถึงทำให้คนที่สำคัญที่สุดในความรู้สึกของเขาในวันนั้นต้องเจ็บปวดนะครับ เป็นพลังงานไพ่ Two of Wands วันที่รอคอย วันที่พบเจอ วันที่ก้าวเดิน วันที่เรามองอนาคตร่วมกัน มีพลังงานไพ่ The Judgment เป็นไพ่ของผลการกระทำนะ เขาอาจจะได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในตอนนี้ของเขา ในวันที่รู้ใจว่าความพลัดพรากแห่งความรักและความเจ็บปวดนี้มันเจ็บปวดเหลือเกินในความรู้สึกของเขา เขาอยากกลับมามีความผูกพันและความผูกมัด เป็นคนที่คุ้นเคย เป็นคนที่คุ้นตา เป็นคนที่รู้ใจ เป็นคนเก่ากลับมาเป็นคนใหม่ ที่เข้าใจ ที่แคร์ใจ ที่ห่วงใย ที่ผูกพันนะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นค่าครูให้กันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ